ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน ก็เป็น TOYOTA VIOS ปี 2004 ก็มาด้วยอาการ น้ำมันรั่ว เลี้ยวแล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น แร็คพวงมาลัยน้ำมันรั่ว ครับเต็มคาน ตัวนี้ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วครับ ให้เปลี่ยนเป็นแร็ค เปลี่ยนแร็คใหม่ นี่เลยฝั่งนี้รั่ว เนี่ยเห็นที่ แฉะๆตรงคานเนี่ยก็คือน้ำมัน power รั่ว ครับแล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง ปั๊ม power ตัวนี้ก็ได้ถอดไปที่เรียบร้อยก็จะเปลี่ยนชุดซ่อมพวกโอลิงพวกซีลนี่อะไรเก่า ที่เราถอดออกพวกโอลิงแข็ง โอลิงแข็งก็ทำให้ปั๊ม power รั่ว ชุดซีลแล้วก็อะไรใหม่มาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นของแท้ แล้วก็น้ำมัน power ก็ท่อไหลกลับเส้นหนึ่ง ตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวประกอบ ครับ แร็คใหม่ก็มาแล้วครับ ยี่ห้อนี้ครับ
ตัวไหนวะ ตัวสั่งแจ้งแล้ว
นี่น็อตสั้นน็อตสั้นเดี๋ยวผมน็อตสั้นและน็อตยาว
แม่น
ครับ งานเปลี่ยนแร็คก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยแร็คใหม่แล้วก็ซ่อมปั๊ม เปลี่ยนท่อให้ใหม่ ครับก็ไม่มีรั่วแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเก่า ที่เราพ่นล้าง แร็คใหม่ ก็ซ่อมปั๊ม power ก็ไม่รั่วไม่ซึมละ ก็ใช้ยาวๆเลย มาทั้งไม้ตีกลองนั่นเนี่ยมาทั้งลูกหมากแหละครับผมตัวในตัวนอกก็ใช้ของเดิมยังใช้ได้อยู่ นี่เลยแร็คใหม่
โอ้มัน
โอเค นี่อะไรเก่าที่เราเปลี่ยนออก นะครับ ชุดนี้เลย โอเค กับ Vios 04ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ